สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนเอ้ยไม่ใช่สอนดิวันนี้เราจะมาเฉลยนะครับผมว่าใครคือคนที่ จะมาเป็น Ambassador คนต่อไปนะครับผมออกเสียงถูกเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมนี่เลยกิจกรรมนะครับผมก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมทาย Ambassador นะครับนี่นะครับก็กดเข้าไปแต่ก่อนอื่นนะครับผมผมขอพูดถึง แน่ได้เสียงนกหวีดด้วย แค่ได้เสียงนกหวีดก็รู้เลยว่าใครเนี่ยฮัลโหล โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับว่า มีอะไรน่าสนใจนะครับผมสำหรับกิจกรรมวันนี้นะครับผมก็คือกิจกรรมศาลเจ้าศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะครับผมวันนี้ก็ใครที่ใช้เพชรเยอะสุดก็สามารถอ่าลุ้นรับ <laughs> เป็นแสนเพชรเลยโคตรทึ่งเลยทุกคนวันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้สามหนึ่งสองสามสี่โอ้โห วันแรกเท่าไหร่วันแรกสองแสน วันที่สองแสนเจ็ดวันที่สามแสนแปดโอ้พระเจ้าวันที่สี่จะแสนเท่าไหร่เนี่ย นะครับผมก็ ใครที่ไม่มีงบก็ไม่ต้องอยากได้นะครับผมก็เพราะว่าเดี๋ยวอีกจักหน่อยนะครับผมมันก็จะมาขายถูกกว่านี้นะฮะ ต่อไปนะครับผมร้านค้าโมโคนั่นเองนะครับผมวันนี้ อันนี้นะครับผมสามารถเลือกได้ทั้งหมดหกชุดเลยนะผมวันนี้ก็จะหมดประมาณ สองหมื่น เอ้ย สองหมื่น <laughs> ก็จะหมดประมาณ สองพันสามร้อย กับอีกสี่เพชรนะครับผมก็สามารถเลือกได้นะนี่ นี่อย่างนี้ บัตรเป็นชื่ออย่างนี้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 นะครับผมก็กดถัดไป อ่า นี่ครับก็หมดอันสุดท้ายนะผมก็ประมาณ สองพันสามร้อย นะครับผมก็ประมาณนี้ แล้วก็ยังมีกิจกรรมสายฟรีนะครับผมนี่เลย บูย่าชิงชัยนั่นเองนะผมก็บูย่าสามครั้งก็ได้รับกล่องนะครับ นี่ รับไปตอนนี้ผมก็เก็บสะสมได้แบบเยอะมากๆแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาเปิดกันนะครับผมแล้วก็คิวดับรับเลยนะผมอันนี้ก็ สามารถ เล่นโหมดทั่วไปแล้วผมคิวคนได้แล้วก็จะมีไอคอนนี้นะครับผมให้เก็บนะฮะ ก็เอามาแลกกันได้นะผมก็เป็นระเบิดนะฮะอันนี้นะ เรามาดูทายผลดีกว่านะครับ อ่าทุกคนเดี๋ยวก่อนที่จะไปทายนะครับผมว่า Ambassador คือใครนะครับผมเรามาดูอันนี้ก่อนนะผมอัปเดตนะครับ Free Fire นะผมกำลังจะมีกิจกรรมใหม่โดยที่มีการตกแต่งทีมใหม่ด้วยนะครับนี่เลยก็ค่อนข้างจะสวยนะฮะ นี่นะผมภาพแรก ก็จะเป็นแนวนี้นะครับผมแนวอนาคตอนาคตหน่อยนะครับผมซึ่งเป็นอะไรที่สวยมากเลยนะ เออก็เป็นประมาณนี้ อันนี้มีรถบิ๊กฟุตด้วยนะครับผมรู้สึกว่าน่าจะเป็น skin รถใหม่นั่นเอง และก็กำลังจะมีการเปิดตัว Ambassador คนใหม่นะครับผมมาทายกันดูนะครับว่า คือใครนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมเปิดให้รูปดูให้ดูคร่าวๆนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะผมเห็นข้างหลังไหมนี่เห็นทรงผมแบบนี้ไหมเออ แล้วก็เงาตรงนี้นะครับผม เรามาทายกันดีกว่านะครับ กดเข้าไปนะครับผมวิธีเข้ากิจกรรมอ่าผมลืมบอกวิธีเข้ากิจกรรมนะครับผมให้กดไปที่ตรงปฏิทิน ปั๊บไปที่ประกาศนะครับผมปั๊บแล้วก็ไปที่ทายเอ็มบัตเตอร์ตัวนี้นะครับผมนี่เลยกดเข้าไปนะครับ ก็เราสามารถกดไอ้นี่นะครับผมนี่เราต้องมีจิ๊กซอว์ให้ครบเก้าอันเอ้ย <laughs> เมื่อกี้ผมบอกว่าเก้าอันเพราะผมเห็นเลขนี้ เราต้องมีจิ๊กซอว์ทั้งหมดห้าอันนะครับผมใครที่ขาดอันไหนก็คอมเมนต์ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะหาเวลาเอามาให้นะครับผมก็ต้อง กดให้เร็วนะครับผมภายในสองนาทีนะครับเดี๋ยวผมจะไปให้คนอื่นต่อไง ก็วิธีการหาจิ๊กซอว์นะครับผมก็คือให้เรากดตรงนี้นะ หรือให้เพื่อนนะครับผมให้เพื่อนกดนะอ่าสมมติว่าเพื่อนมีอันแรกใช่ไหมแต่เราไม่มี ให้เราให้เพื่อนเรานะครับผมกดที่แชร์รหัสนะครับผมแล้วกดติ๊กถูกที่ ชอบตรงนี้นะครับแล้วกดยืนยันนะครับผม มันก็จะมีรหัสตรงนี้มาให้นะครับอ่าพอมีรหัสในตรงนี้ปุ๊บแล้วก็คัดลอกนะครับผมแล้วก็ให้เพื่อนส่งมาให้นั่นเองนะครับผมแล้วก็มาที่กรอกรหัสตรงนี้นะครับอ่าแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับผมอ่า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 แล้วเราก็จะได้นะครับผมแล้วก็กดยืนยันนะฮะมันก็จะได้เองนะครับผมจิ๊กซอว์หนึ่งอันก็สามารถให้เพื่อนได้หลายคน มากๆเลยนะ ตอนนี้ผมก็ได้ครบแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาทายกันดูแต่ว่าผมขออนุญาต ใบ้ให้ละกันนะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ง่ายมากๆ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 เลยนะครับ ก็คือ เลขเจ็ดอะ เลขเจ็ดนี่แต่ต้องทายเป็นภาษาอังกฤษนะอ่ะเลขเจ็ดก็พอแล้วก็เป็นนักบอลที่ค่าตัวแพงที่สุดในโลกแล้วก็เป็นเลขเจ็ดด้วย นั่นแหละนะครับ ก็เลขเจ็ดมีหลายคนว่ะ <laughs> เอาเป็นว่าก็จะมีประมาณนั้นนะครับผมก็ เอ้ยผมอยากบอกนะแต่มันไม่สนุกอะให้ทุกคนไปทายเอาเองนะครับผมก็คือ นักบอลที่รวยที่สุดในโลกแล้วก็เป็นเลขเจ็ดด้วยนะครับ ไม่ใช่นักรวยที่สุดในโลกดิค่าแพงตัวที่ถุยค่าตัวแพงที่สุดมั้งถ้าจะไม่ผิดนะแล้วก็มีเลขเจ็ดด้วยนะครับผมเขาชอบเลขเจ็ดนะคนนี้เขาชอบเลขเจ็ดหรือเปล่า <laughs> อาจจะใช่ก็ได้นะอ่ะแล้วก็ให้ทุกคนนะครับผมพิมพ์ชื่อไปสมมติผมชื่อสมมติเขาคนนั้นชื่อเกมนะครับไอ้สมมติว่าชื่อ MonKeyDGame ครับก็ใส่ไป ปั๊บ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  ปั๊บปั๊บ ปั๊บ มัน <laughs> หรือเขียนคำว่ากี้อ่ะช่างมันเถอะนะครับก็กดยืนยันไปนะครับผมสมมติอันนี้คือชื่อของคนที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับ อ่ะผมขอเรียกว่าเลขเจ็ดละกันอ่ะเลขสมมตินี่คือชื่อของเลขเจ็ดนะครับก็กดยืนยันไปเลยอ่าก็จะมีประมาณนี้นะครับผมแล้วก็กดของรางวัลก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นกระบองน่าจะเป็นของแรนะครับ อ่าเป็นประมาณนี้ แล้วก็ ไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้สวัสดีครับ เอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เรามาดูไอ้นี่ก่อน คือผมจะมากดท่าบูย่านะครับนี่ยี่สิบสี่กล่องเลยนะครับ มาดูกันว่าผมจะได้หรือเปล่าท่าบูย่านะครับผม ยี่สิบสี่กล่องปั๊บ <laughs> เห็นความเกลือเลยเฮ้ยดูขาดิดูขาดิ โป้งยี่สิบสี่กล่องนะครับ โป้งไป ไป ยาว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  เห็นความเกลือเลยนะครับทุกคน ยาวๆไปนะครับยี่สิบสี่กล่อง ยี่สิบสี่กล่อง ยี่สิบสี่กล่อง เห็นความเกลือมาแต่ไกล ยี่สิบสี่กล่อง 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 ไปแต่งตัวไกลๆมาก่อนเพื่อพิสูจน์ ยี่สิบสี่กล่องอ๋อจบแล้ว นี่ ไปที่แต่งตัวใหม่ แต่งตัวไกลๆนะผมเหลือแปดกล่องเท่านั้นยี่สิบสี่กล่อง จะท่าบูย่าเอาท่าบูย่าเอาท่าบูย่าเอาท่าบูย่า เอาท่าบูย่า เอาท่าบูย่า ยี่สิบสี่กล่อง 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 เห็นความเกลือมาแต่ไกลยี่สิบสี่กล่อง ยี่สิบโอ้ เมื่อกี้มันกระตุกโอ้อีกนิดเดียว ยี่สิบสี่กล่องยี่สิบสี่กล่องยี่สิบสี่กล่อง โอ้ โอ้ยยี่สิบสี่กล่อง ไม่ได้อะไรเลยทุกคนแย่มากนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะออกยากนะครับผมก็จะมีกิจกรรมนะครับผมจนถึงวันที่เท่าไหร่อ้าวหายไปแล้ว หายไปแล้ว เมื่อกี้ผมลืมดูว่ามีวันที่เท่าไหร่โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า